นางเอกกอขึ้นคอนโดพระเอกขอ หุยเพชร ฉันว่าและคู่เนี้ยต้องมีอะไร เธอคิดเหมือนกันปะ เดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็เลิก คนนะไม่ใช่กระดาษทิชชู่ใช้เปลืองจัง ฉันว่านะไม่เกินสองเดือนอะเดี๋ยวก็เลิกกัน เธอว่าปะ